คนแห่ชี้เป้ามือที่3คนแห่ชี้เป้ามือที่3บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองแห่งคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์คนไว้ใจทำกันได้ลงเคยเคลียร์ใจกันมาแล้วแบบ3คนด้านแม่นกแม่ของบิ๊ก ยังต้องพูดถึงเรื่องนี้ วงการหมอลำตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุสุดๆกับเรื่องราวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ออกมาบอกว่าความรักของบิ๊ก และแพรวพราวแสงทองได้จบลงแล้วแม้ทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันถึง2คนอันเนื่องมาจากมีมือที่3เข้ามาในความรักจนถึงขั้นเกิดการสาดน้ำลายระหว่างทั้งสองฝ่าย ล่าสุดเหตุการณ์นี้ได้ขยายใหญ่โดยมีคนเห็นว่าตอนหนึ่งของไลฟ์ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กได้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวและมือที่3เคยเผชิญหน้าและเคลียร์กันแล้วตนก็พูดทุกอย่างอย่างสุภาพตนพูดอย่างประนีประนอมทั้งที่ผู้ชายเหมือนเหยียบหัวตนตนไม่ได้ขึ้นกูมึงเลยวันที่จับได้ไล่ทันตนก็ยังพูดสุภาพเหมือนเดิมไม่มีการด่าตนรู้เรื่องนี้มานานแล้วและทำใจไว้แล้วตอนพูดก็พูดกันเนื้อๆไม่มีการใส่อารมณ์เลย ตนปวดหัวและต้องกินยาแก้ปวดทุกวันไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตนต้องมาเจออะไรแบบนี้และรอฝั่งนั้นพูดเลยว่าเขาจะว่าอย่างไรตนไม่โกหกแน่นอนถ้าโกหกขอให้ตนค้าขายไม่ขึ้น ด้านแม่นกแม่ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างเข้าใจว่าเรื่องรักกันเลิกกันมันเป็นเรื่องธรรมดาตนอายุขนาดนี้แล้ว และเห็นโลกมาเยอะแล้วแต่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกคนก็มีเหนื่อยเสียใจถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ตายจะรวยจะจนก็เหนื่อยทั้งหมดปัญหาของใครของมันให้กำลังใจกันได้แต่อย่าเอาเรื่องบรรทัดฐานของตัวเองไปตัดสินคนอื่นสุดท้ายพอตายแล้วก็เลิกกันอยู่ดี อย่างของตนไม่ต้องถามว่ามีกี่ผัวมันเป็นเรื่องปกติตนเจออะไรมาเยอะหนักทั้งชีวิตตนเลยรับมือกับมันได้มีเสียใจน้ำตาไหลแต่เราต้องอยู่ต่อมีทั้งคนให้กำลังใจและคนด่าแต่มันเป็นเรื่องปกติการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางไหนก็คือการเปลี่ยนแปลง ตนก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่มันก็เรื่องของคนสองคนเราทุกคนปกป้องตัวเองเสมอเราไม่รู้เรื่องของเขาวิจารณ์ได้แต่อย่าเยอะ คนแห่ชี้เป้ามือที่3ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองประชดขอเพลงหลงรักมีเขา ในขณะเดียวกันโลกออนไลน์ก็มีการชี้เป้าคนที่คาดว่าเป็นหนึ่งในทีมงานของคณะแสงทองฟินแลนด์ โดยหลังจากที่คนชี้เป้าก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในที่ทอของหนุ่มคนนี้เป็นจำนวนมากในเชิงประชดประชันเช่นขอเพลงหลงรักมีเขาหน่อยคนนี้นี่เหรือจะได้เอาทูไปลงถูกรู้เห็นเป็นใจกันมากี่ปีแล้วต้องเพลงนี้ค่ะและในคลิปนั้นเจ้าตัวยังใส่ซาวที่พูดว่าพูดให้ตัวเองดูดีๆใครก็ทำได้แต่พูดให้คนอื่นดูร้ายคนดีๆเขาไม่ทำกัน